ดราม่าข้ามประเทศจากคู่จิ้นนุ๊กปายสู่แบมแบมมาร์ค GOT7 หลังจากคู่จิ้นคนดังขวัญใจแฟนคลับทั่วประเทศอย่างนุ๊ก ธนดลและป๊ายปาย โอริโอได้ตั้งโต๊ะแถลงเปิดใจขอลดสถานะคู่จิ้นลงเหลือเพียงแค่เพื่อนเท่านั้น โดยเรื่องนี้ก็ทำให้แฟนๆหลายคนใจหาย และเสียใจหลังทราบข่าวการตัดสินใจของทั้งคู่ อีกทั้งยังกลายเป็นดราม่าถล่มนุ๊กหลังเจ้าตัวยอมรับแบบลูกผู้ชายในเรื่องกล้องวงจรปิดที่ปรากฏว่ามีผู้หญิงเข้ามาในบ้าน โดยบอกว่าเป็นเรื่องจริง แต่ไม่ขอเอ่ยชื่อคนนั้น และบางช่วงบางตอนทางด้านป๊ายปาย โอริโอก็เหมือนจะร้องไห้ออกมา เพราะตลอดการแถลงข่าว 30 นาทีมีการพูดถึงเรื่องที่ทั้งคู่พยายามเป็นแฟนกันแล้ว แต่นุ๊ก ธนดลบอกว่าไลฟ์สไตล์ไม่เหมือนกัน เลยเป็นได้แค่นี้ และสำหรับกระแสในโลกโซเชียลตอนนี้ก็มีหลากหลายมาก บางกลุ่มก็ยังขอ support ทั้งคู่เหมือนเดิมค่ะ บางกลุ่มก็ถึงกับแบนนุกเลยทีเดียว เพราะมองว่าเป็นการทำผิดเรื่องผู้หญิงครั้งที่ 2 แล้ว และก็แห่มาให้กำลังใจไป ส่วนกลุ่มที่ไม่ใช่แฟนคลับของทั้งคู่ก็เผยว่าทุกอย่างเป็นการแสดง ทั้งสองคนไม่ได้รักไม่ได้ชอบกันมาตั้งแต่ต้นแล้ว แต่จิ้นกันเพื่อดูดเงินในกระเป๋าของแฟนคลับ งานนี้ก็เลยเกิดการไม่พอใจกันในเรื่องนี้ด้วย โดยบอกว่าคนนอกด้อม ไม่รู้อะไรแล้วอย่ามาพูดจะดีกว่า เพราะคนในด้อมก็ไม่ได้หูหนวกตาบอดให้ใครหลอกได้ง่ายๆ อย่างไรก็ตามค่ะ ดราม่ายังไม่จบเพียงเท่านี้ แต่ยังลามไปถึงประเทศอื่นด้วย เพราะแฟนคลับของด้อมอื่นยกเคสนี้มาเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีต่อแฟนคลับ เรียกว่าตอนนี้เริ่มบานปลายใหญ่โตแล้ว เพราะหลายคนไม่พอใจกับคอมเมนต์นี้ทำเอาตีกันแบบรัวๆ ซึ่งข้อความดังกล่าวเขียนไว้ว่า มาดูค่ะว่าการหลอกหาเงินกับแฟนคลับกับการขายตัวตนของชาว LGBT จะโดนแฟนคลับตามสาปแช่งขนาดไหน หวังว่าแบมแบมคงไม่ทำแบบนี้กับแฟนคลับตัวเองนะคะ แล้วก็ยังได้ติดแฮชแท็กถึงหนุ่มแบมแบมและมาร์คต้วนอีกด้วยค่ะ โดยเป็นการเปรียบเทียบคู่จิ้นนุ๊กปายกับคู่จิ้นสายวายฝั่งเกาหลีอย่างแบมแบมและมาร์ควง GOT7 นั่นเองค่ะ ซึ่งงานนี้ก็ทำให้เหล่าแฟนคลับทั้งหนุ่มแบมแบมและหนุ่มมาร์คไม่พอใจกับคอมเมนต์นี้เป็นอย่างมาก และก็มองว่าไม่ควรนำเรื่องนี้มาเชื่อมโยงกันค่ะ เพราะคำว่าคู่จิ้นมันเกิดจากการที่ FC จิ้นในตัวศิลปินกันไปเอง ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับตัวศิลปินเลยค่ะ และนี่ก็คือรายละเอียดข่าวในคลิปนี้ที่เรานำมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ